ใจทั้งผิวหน้าแล้วก็หุ่นรูปร่างก็นอนทำในห้องเดียวได้เลยแล้วเป็นห้อง
ทำ
private ด้วย
ถูกต้องคุณจะ
โอ้
ใช่ห้องใหม่สวยมาก
ข้างบนชั้น 4
ใช่ใช่ชั้นสี่อันนี้หนูเพิ่งเห็นเป็นขาวดำ
หนูชอบขาวดำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ส่วนตัวชอบขาวดำ
อะไรคะเขาบอกว่าชอบขาวดำแล้วเขากรีดอ่ะ
เขาเรียกหนูว่าหนู
อะไรนะ
เขาเรียกหนูว่าหนู
ใช่
อ๋อ ที่กรีดไม่ได้กรีดคำว่าขาวดำแต่กรีดว่าหนู ขออภัยค่ะขออีกสักทีได้ไหมหนู
หนู ทำไมเหรอ
แล้วหนูเรียกเขาว่าอะไรคะ
ฉันใช้แค่กับไม่กี่คนค่ะ ใช้เฉพาะคน
ฉันเรียกเธอว่าอะไร
อ๋อ
ฮะ
เรียกอีเข้มครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
คุณไม่คิดอยากจะแบบว่าใช้ศัพท์แบบว่ามีคำแบบตะมุตะมิเรียกเขาบ้างเลยเหรอคะ
เข้มเคยถามหนูว่ามุกลองพูดซอฟๆดูบ้างไหมเธอเป็นคนเสียงน่ารักนะ
ค่ะ อ่า เออใช่
ก็บอกไม่ได้
อ่ะจบเลยตัดจบเลย
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรเขาอยากเรียกอะไรก็เรียก
ก็ไม่เป็นไรเลย เอาที่อยากจะเรียกเลยเอาที่อยากจะเรียกเลย
เออ แต่เราเรียกเขาว่า
เรียก
มีคนเรียกแทน เอ็นดูนะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราส่งต่อในส่วนของอีกหนึ่งตัวเครื่องซึ่งวันนี้เนี่ยก็มาเปิดบริการให้4.4
ครับ
เครื่องเลยกับการตรวจผิวหน้า
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับเครื่องอะไรนะเครื่องอะไรนะเนี่ยเครื่องเนี่ยจานัทอะไรจานัทอะไร
ใช่ค่ะ
จะนัดรู้
จานัทโปร จานัทโปร
มาจากประเทศอะไรมาจากประเทศอะไร
มาจากประเทศเกาหลีเลยนะ
เกาหลี
ตรวจกี่นาทีตรวจกี่นาทีตรวจกี่นาที
ตรวจแค่60 วินาที
เหรอพี่แป๊บเดียวไม่ต้องล้างหน้าด้วย
60 วิ
ได้
ดีมาก
คือเราไม่ต้องล้างเครื่องสำอางนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยทำให้อะไร
ค่ะ ทำให้อะไรทำให้อะไร
ตรวจอะไรตรวจอะไรลึกลึก
เร็ว
ตรวจว่าผิวเป็น
ลึก
ทำเวลา
อะไรอ่ะ
ตรวจได้ล้ำลึกมากเครื่องนี้จะตรวจได้ล้ำลึกมากเขาจะรู้ถึงสภาพผิวของเราว่า
ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยเป็นผิวประมาณยังไง
ไปละ
บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าผิวตัวเองเป็นยังไงก่อนที่จะไปลงแบบทำเครื่องอะไรต่างๆใช่ไหมเครื่องนี้เนี่ยเขาจะทำให้เรารู้เลยว่าเราเป็นคนผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมอย่างผมเนี่ยเป็นคนผิวผสมผมก็จะเล่าหลายๆที่ผมรู้เพราะว่าผมได้ตรวจเครื่องจนัทโปร
ค่ะ
พอตรวจปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าผิวเราเป็นผิวผสมช่วงหน้าร้อนหน้าเราก็จะมัน
ค่ะ
ช่วงหน้าเย็นหน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวผิวเราก็จะแห้งแล้วก็จะเป็นขุยได้ง่าย
แห้ง ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ทุกคนก็
ยัง
ช่างแต่งหน้าเขาก็ชมนะว่า ผิวหน้าของเราเนี่ย
โอ้ยทำไม
ผิวหน้าของเราเนี่ยดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นเพราะได้การดูแลจากยูเรนัสคลินิก
ใช่
สิวเสริมเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นสิวนะทุกคนผมเคยเป็นสิวเสน่ห์มาก่อนนะ
ใช่ สิวเสน่ห์ด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะ
ยังไงคะ
ใครพูดถึงผมเนี่ยเขาก็ต้องพูดถึง
ไม่สิวเสน่ห์เพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้